สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เรามาดูกันพร้อมกันเลยนะครับว่า iPadOS ยี่สิบหก จะมีตัว beta มาไหมครับจุดหนึ่งนะครับ เราไปพร้อมกันเลยครับปุ๊บนี่ บอกก่อนนี่เป็นตัว Developer Beta นะครับ ผมจะไม่ได้เป็น Beta ของไม่ได้เป็นตัวเอ่อของผู้ใช้ทั่วไปนะครับ Developer Beta จะมีอัปเดตอะไรมาหรือเปล่านะครับ วันนี้วันอังคารนะครับที่ เจ็ด ตุลาคม จะหมุนนานนิดนึงนะครับ เพราะเนื่องจากว่าตัวนี้เป็นตัวใส่ซิมได้นะครับ ผมไม่ได้เปิด Wi-Fi เป็นตัวที่ใส่ซิมนะครับอ่ามีจริงๆครับนี่เห็นไหมครับ iPad OS ยี่สิบหกจุดหนึ่ง Beta สอง นะครับสำหรับ iPad นะครับอ่า iPhone ก็น่าจะมีนะครับ ถ้าใครเป็น Developer Beta นะครับ ก็สามารถที่จะลองกดแล้วดูได้ครับ พิจารณาดูครับว่าจะอัปเดตหรือไม่แต่ผมว่าคงจะอัปเดตนะครับ ส่วนตัวผมเองนะครับ มียังไงเนี่ย ถ้ามีเปลี่ยนแปลงอะไรเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ